ของนาสำรวย ลูกสาวก็สวย แกงอร่อยถูกใจ จำลาเพราะมันเลิกลาแล้วนั้น จากกันและอย่าลืมคนเครื่องไฟ มีงานก็คงได้พบกันใหม่ ฝากใจของคนเครื่องไฟ ไว้ด้วย เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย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  เดี๋ยวช่วงนี้ขยับจังหวะขึ้นมาอีกสักนิดนึงก็แล้วกันนะครับผม
난 좋아요.
จูบเลยจูบจูบสิ จบแบบนี้ ตายละกัน หมอ
ระวังเธอว่างเด้อ เฮ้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 